สวยงามครับมองหน้าพลิกตัวมองหน้าลืมตา ลืมตางอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นโอเคงอเข่าขึ้น
มาแล้วทุกคน
โอเคครับ โอเคเยี่ยมมากสุดยอด
สวยค่ะ
โอ้สวยครับสวยงอเข่าขึ้นโอเคพร้อมวิ่งโอเค เยี่ยมมากครับสุดยอดครับพี่ ในหมวกที่ตลอดเนาะ หมวกนี้ไม่ถอด
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้วทุกคน อันนี้
โอเคพาชิดมาพลิกตัวมาด้านหน้าโอเคเยี่ยมมากครับโอเคงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นพลิกตัวงอเข่าเว้งเว้งเว้งเยี่ยมโอเคเยี่ยมมากครับมองด้านหน้ามองด้านหน้าโอเคเยี่ยมสุดยอดครับสุดยอดเยี่ยมมากหลับตาปีเลยเมื่อกี้ เยี่ยมมากงอเข่าขึ้นเว้ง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 เยี่ยม โอเค นิดเดียวนิดเดียวโอเค อ่าตรงๆไป เยี่ยมเยี่ยม โอ้สุดยอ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 ด สวยสวย
นี่ลงมาแล้ว สวย <laughs> สวย
ยอดมากโอ้สุดยอดครับสุดยอดโอเค เยี่ยมมากพลิกตัวมองด้านหน้าโอเคเร่งเร่งเยี่ยมมากโอ้
พี่แจ๊คอะลีลา
ไม่ลงมาสักทีหรอ
พี่พี่แจ๊คลีลา สวยมากค่ะ
แล้วแล้วแล้วโอเคแล้วแล้ว
นี่นี่
เยี่ยมมาก นี่ทหารเก่าต้องวิ่งอย่างนี้
<laughs> มาแล้วมาแล้ว ใครนะใครนะ <laughs> รอลุ้น ใครพี่แจ๊คเหรอ
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
บีบ บีบเลย
ไอ้ขามาแล้วขามาแล้ว
เอาใครนั่งแถวนี้
พี่แจ๊คเหรอ
ใช่ไหม ไม่ใช่พี่แจ๊ค
ไม่ใช่ อ่ะทุกคนตอนนี้ ขาลงก่อน อ่า พร้อมกันเลยนะคะทุกคน
ไม่ไหว้พระอีก
อ่ะ ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน อ่า รอกันด้วยนะ เออตะกล้องเมื่อยแล้วอ่ะ นี่ ทุกคน นี่ มาแล้ว
เก่งมากครับโอ้ งอเข่าขึ้นเยี่ยมมากงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นจริงๆโอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก
สวยสวยค่ะ สวย
พลิกตัวหันหันหน้าแล้วโน่นโอเคเยี่ยมมากงอเข่าขึ้นพร้อมวิ่งพร้อมวิ่ง
นี่
ครับเยี่ยมมากครับพี่เยี่ยมมากโอ้ เยี่ยมมากสู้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 วิ่งสู้สู้เออ โอ้ครับผมโอเค วิ่งสู้สู้เยี่ยมมากถือว่า มีความกล้า พร้อมแล้วมาเลย
ฝั่งไหนพี่แจ๊คฝั่งไหน พี่แจ๊ค
เอาเอา
เอาฝั่งนี้เหรอ
โดดโดด
นี่ฝั่งนี้ก่อนมาพร้อมกันเลยทุกคนนี่อ้า พี่แจ๊คสู้ๆ
งอเข่าขึ้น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 เยี่ยมโอเคเอา หมดแรงโอ้ เยี่ยมมากครับ จับที่ปลายสายครับพี่จับที่ปลายสาย กูจับหน่อยเดี๋ยวเป็นลม โอ้ โอเคเยี่ยมมาก่
นี มืออาชีพ
ขาสั่นหมดแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้
อ้า วู้ วู้
ทำใจตั้งนานเผื่อจะลงได้เนาะ โอ้ สุดท้ายก็ลงมาจนได้
มาแล้วค่ะ นี่
เยี่ยมมากครับพี่
สวย
เยี่ยมมากคิดความคิดตามคิด หาคิดไว้โอเค สุดยอดครับงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้น
ทะลองวู้
โอ้ทะลองสุดยอดมาก
วู้
โอ้ สุดยอดครับทะลองเว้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 งโอ้สุดยอดครับ นี่เราเราพบในการสวนครับ อ่ะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมไปเลยครับเยี่ยมมากโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สุดย ยอดเยี่ยมค่ะ ท่านรองงง
เยี่ยมมากบอลหน้าเท้าชิดครับ
นี่ท่าสวย
งอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นเยี่ยมมากงอเข่าเร่งเร่งเร่งเยี่ยม
เอาว้าวอุ้ยพี่ต่อ ว้าว พี่แจ๊คหนูต้องหลบไม่ทันนะเมื่อกี้อ่ะโอ้โห นี่ <laughs> สุดยอดค่ะพี่โต
โอเคเยี่ยมมาก
สวย
งอเข่าขึ้นโอเคเยี่ยมมากเอาเว้ย
แซนดี้ ใช่เปล่าแซนดี้เปล่า โดด ว้าวท่าสวยค่ะแซนดี้สวย อุ้ยลงไปไม่ทัน ว้าว
งอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้น
อันนี้ นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยวจ้าโบกมือจ้า
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
โบกมือด้วยจ้า โบกมือด้วย
อันนี้สวยสวยค่ะสวย
เยี่ยมครับเยี่ยมโอเค
นี่ ผู้ใหญ่ชนาการนะคะสุดยอดท่าสวย
เข่าขึ้น เยี่ยม
อันนี้
โอเคสุดยอดมาก โอ้นิ่งเลยครับโอเคงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นเว่ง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 
ท่าสวยท่าสวยสุดยอดค่ะผู้ใหญ่ สวยสวยอีกรอบไหมคะนี่ผู้ใหญ่ว่าอีกรอบไหม ว้าวสวย
เยี่ยมสวยงามโอเคงอเข่าขึ้น สุดยอดโอเค พี่พลิกตัวมองไปด้านหน้าพลิกตัวมองไปด้านหน้าโอเคเยี่ยมมากงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้นงอเข่าขึ้น โอเคครับพี่ เยี่ยมมาก
สุดยอดค่ะคนสุดท้ายของวันนี้
สวยงาม ของคนซ้ายวะ โอเค เยี่ยมมากครับ โอเคสวยงามพลิกตัวโอเค เยี่ยมมาก
สุดยอด สาวแปมสุดท้ายปิดท้ายของรายการวันนี้ อันนี้
เราจะแบบวันมาเหม็นแล้วเสื้อผ้าเหม็นจริงๆใช่ไหม ติดอยู่อย่างนั้นแหละ ผมเนี่ย ไม่ได้ประกวดแล้วนะ มะเร็งปอดเราคุณต้องพายเรือเป็น แล้วส่งไปแข่งด้วยนะส่งไปแข่งเนี่ยได้แชมป์ด้วยพายเรือสิบกิโล ห่างกับพ่ออยู่ตรงนี้ครูก็ ขับเรือตามเราต้องพายก่อน นะทุกวันถ้าไม่พายไม่ถึงก็ไม่ต้องกินข้าว เสร็จแล้วแบกเรือกลับเลยนะ แต่ก่อนฝึกหนักจริงๆบ้าพลังแต่ทุกวันนี้ไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วคือห้าสิบหกสิบ
ให้แน่นถูกต้องครับ บางคน ผูกเป็นแล้วแหละบางคนผูกเป็นแล้ว ก็ไม่ยาก ทีนี้เมื่อผูกเสร็จให้เราทำการล็อกปลายเชือกด้วยเงื่อนกลม เอาปลายเชือกทั้งสองข้างมาผูกพันเชือกเส้นหนึ่งด้วยเงื่อนกลมทำแบบนี้ทั้งสองข้าง เงื่อนธรรมดานี่แหละ เงื่อนธรรมดา ทั้งสองข้างเพื่อป้องกันไม่ให้ปลายเชือก ผูกทุกคนเลยครับทุกคน จะได้รู้ว่าได้ไม่ได้ เชือก ด้วยความรวดเร็วนะครับจะได้ไปเรื่อง เรื่องที่สองชื่อว่าเงื่อนขัดสมาธิ ประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธิใช้ในการต่อเชือกเงื่อนนี้ก็แตกต่างกันทุกที่ อ่าแล้วอย่าลืมล็อกลายเชือกด้วยเมื่อเราผูกเงื่อนเสร็จแล้วอย่าลืมล็อกลายเชือก อ่า แงะเข้าไปขัด นั่นแหละ ยังไม่เสร็จ สอดเข้าไปให้มันเป็นห่วงแล้วค้างไว้อย่างนั้นแหละ ทีนี้กลับไปทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนกัน เหมือนกัน เชือกที่ไม่ใช่ห่วงบินเราไปครอบ ดึงให้แน่น ยังไม่เสร็จสอดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งทำเป็นห่วงค้างไว้เอานิ้วโป้งสอดขัดไว้มันก็จะเป็นเชือกสามเส้นแล้ว ใช่ใช่ ทำให้มันเล็ก ที่การผูกนะครับทุกคนเตรียมเชือก เตรียมเชือก ตรงกลางเชือกนิดนึง ตรงกลางเชือก ทบเชือก ให้เป็นสอง ข้อมือไว้ก่อน อ่าทีนี้ขอผมจะขอบันทึกภาพ ขอบันทึกภาพหน่อยโชว์ให้ผมดู ยกโชว์ให้ผมดูหน่อยครับทุกคนเลยโชว์ให้ผมดูหน่อย ยกค้างไว้ ยกค้างไว้สัก ห้าวินาทีนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาบันทึกภาพได้ทุกคนลุก กำลังหัน ดูที่พนักพิงตัวเองมันจะมีช่อง ที่เอาไว้ยกเก้าอี้เห็นไหมเห็นช่องที่ไว้ยกเก้าอี้ไหม อ้าวผูกเงื่อนตระกูลเป็นช่องที่ไว้ยกเก้าอี้ วัตถุแบบลายบิด ผูกเงื่อนตระกูลเป็น ไหนดูสิ ล็อกปลายเชือกด้วยครับล็อกปลายเชือกด้วย ได้ไม่ได้ ผ่านไม่ผ่าน เอาทุกคนแก้เชือก แก้เชือก เอาทีนี้ผูกเงื่อนตะกุดเบ็ดไปที่ด้านข้าง ข้อมือด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างด้านข้าง ผมเชื่อว่าข้างเงื่อนจะถูกเป็นสรุปแล้วได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ถามไม่มา งงไม่งง ตะโกนแก้เชือก แก้เชือก นั่งที่เดิมครับนั่งที่เดิม
ผูกได้แก้เป็น เยี่ยมค่ะท่านรอง
ตัวอย่างการใช้การเตรียม เดี๋ยวขอตัวแทนกอปหนึ่งคนครับอปสองหนึ่งคนอปสามหนึ่งคนเชิญครับข้างหน้า ข้างหน้าครับ เดี๋ยวรอบแรกได้แล้วรอบที่สอง นี่ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยเลยนะปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วกลับมาต่อ ก็จะไม่ปล่อย ปล่อย อ่าเป็นเรื่องโดยแล้วจะลง โดยวิธี รอบตัวโดยวิธีรอบ วิธีนี้จะเร็วกว่าเร็วกว่า มันจะม้วนสองรอบม้วนสองรอบ รอบแรก ไม่ปล่อยเชือกรอบสองก็ปล่อย อ่า หนึ่ง ถึงเส้นนี้ถึงเส้นนี้ สองรอบเอ ได้ไม่ได้ ผ่านไม่ผ่าน เรื่องต่อไปชื่อว่าเรื่อง โมย โมย ใช้สำหรับ เรื่องนี้ชื่อว่าเรื่อง มันชนกันเนี่ยมันชนกัน หัวล้านชนกันหรือว่าเงื่อนกับวงเรื่องนี้ชื่อว่าเงื่อน ผู ผู ผูอะไร ผูกรน อันนี้ตอบได้ทุกคนอยู่แล้วชื่อว่าเงื่อน เป๊ะ เงื่อน ถูกถูกแต่ว่าหัวหน้าทีมมือจับให้หน่อยครับตก อ่า อันนี้เงื่อน เก้าดี เงื่อน มันต้องเป็น เงื่อนบวกท้ายโอ้แหม ตั้งใจอ่านเลยนะ เงื่อน โอ้ย อันนี้เงื่อน โอ้ผ่านตบมือให้ตัวเองก่อน คิดว่าเป็นผมมาถามใหม่นะ เอาทั้งหมด เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ทำภารกิจส่วนตัวสักประมาณ
วันนี้อากาศดีปลอดโปร่ง อากาศแจ่มใส อากาศกำลังดีค่ะ
สติ ครูสถาบอกว่าให้นอนกินดีกว่าสบาย ดีไม่ดี ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นต้องมีสติอ่ะหมด ขาซ้ายขึ้น เก้าอี้ แล้วก็วางให้ให้ทำเสียงดัง เอาไหมเอาไหมให้มีเสียง ครูทำอะไรไม่ผิด ยกไว้ทำไมแล้วก็วางลงสิ เอาวางลงครับ เอาหมด เราเรื่องมาอีกทั้งนี้ต่อไป คำสั่งครูเขาก็จะบอกว่า นั่งเก้า นั่งเก้าอี้ ให้กระทืบเท้าขวาพร้อมกันนะ แล้วก็นั่งลงนะ นั่งเข้าระเบียบ เอานั่งเลยให้นั่งแล้ว เอาต่อไป ต่อไป นั่งให้นั่งเข้าเบียบไว้ห้ามมือวางที่หน้าตักนะนั่งเป็นเด็ก เป็นส่วนต่างของเก้าอี้ เสร็จแล้วพูดว่าเป็น เอาไหมเอาไหม สองขอบคุณครับขอบคุณ เชิญรับประทาน